ซื้ออะไรมาแต่ละอย่างเรามองดูว่า มันจะสามารถต่อยอดได้ไหมค่ะ ถ้าคิดว่าซื้อมาแล้วต่อยอดได้ก็ซื้อมา
อืม อืม
ถ้าซื้อมาแล้วคิดว่า ปักชำต่อไม่ได้ทำต่อไม่ได้ก็คือซื้อมาเพื่อศึกษาแบบต้นนี้
ครับครับ
อยากไปซื้อเขา
ครับ
ก็เลยไปซื้อต้นพันธุ์มาปลูก
ครับ
ค่ะ ก็เลยไม่รู้จะเอาชื่ออะไรที่มัน
ก็เลยสร้างอัตลักษณ์ขึ้นมาให้เป็นอันนั้นของตัวเองครับ
ใช่ ค่ะ เอาไปทำนวดนะเอาไปใส่นวดแบบคนแก่ที่เขาเอาไปทัดหูสมัยก่อนก็จะขยี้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 
เพื่อ
เราไปใส่ ในกระอับปูนให้มันหอมค่ะ แล้วก็เอาไปทัดใส่หูบ้าง
อืม
เอาไปใส่นวดบ้าง
อืม
ค่ะ เอาไปลนไฟก่อน แล้วทีนี้มันจะหอม
อ๋อ มันแก้อะไร
เราซื้อมาเพื่อจะศึกษาว่าวิธีการขยายพันธุ์มันเป็นแบบไหน อันนี้ คือเราปลูกได้ในภาคของเราปลูกได้ดูแลได้สวย
ครับ อืม
เหมือนกันกับภาคเหนือ
ครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่6พฤษภานะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านนานวลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสวนกันนะครับนี่ครับทางเข้าสวนนะครับ เดี๋ยวจะไปรู้จักกับ เจ้าของสวนเลยนะครับที่เรามาหาวันนี้นะครับโอ้เนี่ยครับเป็นทางเข้าสวนนะครับ อ้าวนี่ครับเจ้าของสวนอยู่นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เฮ็ดอิหยังเนาะนี่ วันนี้
อยู่ซื่อๆวันนี้ไม่ได้เฮ็ดหยังชิวๆ
โอ้ วันนี้บ่ได้เฮ็ดหยังครับ
จ้ะ
แนะนำตัวเองนะครับ
พาปิยดาแจ่มเจิงนะคะ ชื่อเพจชื่อสวนเก๊กฮวยสวนนานวลค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกเก๊กฮวยเลยนะคะ
ครับ
มาก่อน
มาก่อนมาล่วงหน้ามา survey ล่วงหน้า
มาล่วงหน้า
ครับ
ตอนนี้ก็ปลูกพวก ไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกเล่นๆชิวๆแล้วก็ปลูกพวกไม้กินได้
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ปลูกผสมผสาน
ผสมผสาน
พื้นที่ ตรงนี้นี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
2 งานค่ะ ทั้งบ้านทั้งที่ดิน
อ๋อรวมทั้งบ้านด้วยครับ
ค่ะ
รวมทั้งที่อยู่อาศัยเป็นพื้นที่ปลูกมีไม้ ผลกินได้ไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ ดอกไม้ประดับไม้ประแดก
ครับ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ด้วย
แต่หลักๆจะเป็นเก๊กฮวยนะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะมันเป็นสวนเก๊กฮวยค่ะแต่ว่า
ชื่อสวนอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
สวนเก๊กฮวยส่วยนานวน
อ๋อที่มาของชื่อนี้คือยังไงครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
เขาเรียกว่ากำพืชของตัวเองใช่ไหมเป็นสวย
ครับ ครับ
ก็เลย ตัวเองอ่ะปลูกเก๊กฮวยได้แล้วเป็นคนที่ชอบกินเก๊กฮวยไม่อยากไปซื้อเขา
ครับ ครับ
ก็เลยไปซื้อต้นพันธุ์มาปลูก
ครับ
ค่ะ ก็เลยไม่รู้จะเอาชื่ออะไรที่มัน
ก็เลยสร้างอัตลักษณ์ขึ้นมาให้เป็นอันนั้นของตัวเองครับ
ใช่ ค่ะ
ประโยชน์ของเก๊กฮวยเป็นยังไงครับ
ประโยชน์ของเก๊กฮวยก็แก้ร้อนในกระหายน้ำค่ะ
ครับ
บำรุงหัวใจแล้วก็
ได้ทำขายเป็นต้นทำจำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ต้นตอนนี้ไม่ได้ทำค่ะเพราะว่ามันไม่มีเวลา
อ๋อ อ๋อแต่ว่าปกติคือทำจำหน่ายอยู่
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ช่องทางไหนได้บ้าง
Facebook
ครับเฟซบุ๊กเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้
ค่ะ ค่ะ Facebook เบอร์โทร
แล้วก็มีเพจไหมครับ
มีเพจค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าไปดูแลเท่าไหร่
อ๋อแต่ปกติจะผ่านเฟซมากกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลักๆที่ทำ ตอนนี้มีอะไรบ้างที่ทำจำหน่ายของสวน เป็นตัวหลักๆเห็นแต่ก่อนว่าทำอะไรนะไอ
ตัวหลักๆ
เมล็ดงอก
ต้
ต้นอ่อนทานตะวัน
นอ่อนทานตะวันแต่ว่าตอนนี้พักเพราะว่ามันเป็นเชื้อรามันร้อนแล้วก็มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะมันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
ครับ อ๋อหน้า ครับ
บางวันสาม
สามฤดู
สามฤดูก็มีค่ะมันก็เลย
สามฤดูในวันเดียวอ๋อ
ต้นอ่อนมันปรับตัวไม่ทันก็เลยพักก่อนค่ะพักโรงเรือนด้วย
ครับครับ แต่ แต่พักโรงเรือนเราก็มีหลายอย่างทำเนาะ
ค่ะ
มีหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวนี่ครับให้ดูตั้งแต่ทางเข้าสวนนะครับตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ยตรงนี้
อันนี้เป็นฤาษีผสมค่ะ
ฤาษีผสมเป็น
น้องน้องเพิ่งจะเปลี่ยนสี เพราะตอนนั้นออกจะเป็นสีม่วง
อ๋อ อ๋อสี
สีดำ
อ๋อมันเปลี่ยนสีได้ด้วยวะ
ค่ะมันเปลี่ยนสีนี่เพิ่งเปลี่ยนสี
ปกติมันเป็นสีอะไรครับ
ปกติมันจะออกเป็นสีแบบนี้ค่ะ นี่มันจะออกเป็นสีนี้แล้วทีนี้นางก็เริ่มเปลี่ยนสีออกมานี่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 
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็ มันจะมีหลายๆสีผสมกันแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่ครับ โอ้สวยมากเลยเป็น มันจะสูงแค่ไหนนะครับนี่ ความสูงมัน
สูงได้เรื่อยๆค่ะ
สูงได้เลยอืม
ตอน
ชื่อพันธุ์อะไรนะครับ ฤาษีอะไรนะชื่อต้น
ฤาษีผสมค่ะมันมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
ฤาษีผสม อ๋อ มันเป็น
อันนี้ส่วนน้อยนะคะที่เอามาดูแลก็ประมาณ10สี
อืม
ค่ะ
นี่มันขยายเองหรือว่าเอามา
<laughs> เด็ดแล้วก็ชำเลยค่ะ
อ๋อเด็กอ๋อฉับง่ายเนาะ
ชำง่าย
ปักใส่ดินเลยไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ ชำง่ายเหมือนพวก จิงจูฉ่ายแล้วก็หญ้าหวานแล้วก็โรสแมรี่พวกนี้
อืม
จะปักชำง่าย
ครับ
ที่ขายได้แหละช่วงนี้ก็คือพวก ใบเงินใบทองใบหน้าค่ะที่ปักชำขาย
อ๋อขายยังไงครับนี่
ก็ขายต้นละ50 บ้างต้นละ 20 บ้างแล้วแต่อารมณ์ที่จะขาย
ต้นละ 50 บาท อ๋อ อ๋อ
ให้ลูกค้าถ้าคุยถูกใจได้ฟรีค่ะ
อ๋อคุยถูกใจได้ฟรีลดแรกแจกแถมไปเลยทีเดียว
ค่ะ
ตอน การตลาด ทำยังไงครับ การขายกันเลย
ก็ลง Facebook บ้างค่ะบางทีก็คนก็รู้จักเราเยอะแล้วอย่างนี้นะ
ลง Facebook อ๋อเวลาเราโพสต์ลงอะไรเนาะ
ค่ะ
โอ้มีกุหลาบด้วย
ส่วนใหญ่เขาจะตอนนี้เขาก็จะถามหาแต่ต้นอ่อนทานตะวัน
อ๋อต้นอ่อนทานตะวัน
เยอะค่ะแล้วก็จะมีพวกผักกูด
ครับ
พวกเนี้ยจะขายดีค่ะ
ครับอืมโอ้ ตรงด้านหน้านี่มีอะไรบ้างครับลองไล่
โอ้ มันจะจำได้ไหม
ไล่ โอ้ปลูกเยอะมากจน
ปลูกเยอะมากจนจำไม่ได้
เออจนจำไม่ได้ต้องไล่เป็นกระถางกระถางฝั่งนี้เป็นอะไรครับนี่
ค่ะ
นี่
อันนี้เหรอคะ
เป็นมะเขือเทศใช่ไหม
อันนี้จะเป็นต้นเก๊กฮวยที่จะเอาไว้ปักชำค่ะอันนี้ต้นเก๊กฮวย
ต้นเก๊กฮวย อ๋อ อืม
จิงจูฉ่ายค่ะแล้วก็มะเขือเทศ
ครับ
แต่ไม่ค่อยสวยหรอกค่ะเพราะว่าเราปลูกไปตามยถากรรมไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย
อืม ปลูกแบบ
ถ้ามีลูกให้เรากินก็คือได้กินไม่มี
ไอ้ ตะพืชตะพือ
ก็ไม่ได้กิน
อันนี้ทำเป็นแบบอินทรีย์เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะอินทรีย์ค่ะ
ได้ขอใบรับรองใบอะไรไหมหรือว่าเราอินทรีย์ด้วยใจอย่างเดียว
ไม่
<laughs> อินทรีย์ด้วยหัวใจอย่างเดียวนะครับ
เราไม่ได้ไปขอเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นแบบ
อ๋อ
อุตสาหกรรมไม่ได้ทำเป็นแบบ
อืมทำเป็นแบบบ้านๆแต่ว่าใจเรา
เอาไป ขายเยอะแยะเราทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยไว้สำหรับกินเองเหลือแล้วก็ขายเราคิดแบบนั้นค่ะ
ครับ ครับตรงนั้นนะครับไล่มาเลยครับ
อันนี้นะ
ครับ
อันนี้ใบบัวบกน้ำ
อ๋อ อย่างนี้ผมก็กินได้เลยใช่ไหม
แล้วก็ อันนี้พลูคาวหรือคาวตอง
ถ้า ไม่ตัวนั้นอ่ะใบบัวบกผมกินได้เลยใช่ไหมถ้าอกหักมาอย่างนี้
ได้แก้คันหู
<laughs>
แล้วก็ใบชะพลูพวกนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรค่ะ
โอ้อาจแสดงว่า เนี่ยเท่าที่ฟังดูนี่ก็คือว่าอนุรักษ์ พืชสมุนไพร
กำลังเก็บ ค่ะกำลังเก็บแล้วก็พวกเรียมหอมพวกนี้คนแก่จะขยันขยอให้เพาะให้เนี่ย
อ๋อ มันคืออะไรครับ
ต้นเนียมหอมค่ะที่
เนียมหอม
ใช่ที่เขาเอาไปทำนวดน่ะเอาไปใส่นวดแบบคนแก่ที่เขาเอาไปทัดหูสมัยก่อนเขาก็จะขยี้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 
เพื่อ
เราไปใส่ ในกระอับปูนให้มันหอม ค่ะ แล้วก็เอาไปทัดใส่หูบ้าง
อืม
เอาไปใส่นวดบ้าง
อืม
ค่ะเอาไปลนไฟก่อนแล้วทีนี้มันจะหอม
อ๋อ มันแก้อะไรมันช่วยยังไง
ไม่รู้รู้แต่ว่าคนแก่เขาชอบ
อ๋อคนหนุ่มสาวนี่ใช่ไหม
อันนี้คือสำหรับคนโบราณ คนโบราณเขาชอบค่ะ
อ๋อคนโบราณ อ๋อมัน
คนหนุ่มสาวก็ใช้ได้
อืม โอ้
มันช่วยให้เกิดความหอม
ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับระบบปลูกระบบอินทรีย์นะครับ อันนี้เพาะเองอะไรเองหมดเลยทำเองหมดเลยชำกล้าหมดเลย
ตอนแรกก็ซื้อต้นพันธุ์มาค่ะ
แล้วมาขยาย
แล้วก็มาชำเองมาขยายเอง
อ๋อ จะมีความสามารถ เรื่องขยายพันธุ์พืชนะครับ
คือเวลาเราจะซื้ออะไรมาแต่ละอย่างเรามองดูว่า มันจะสามารถต่อยอดได้ไหมค่ะ ถ้าคิดว่าซื้อมาแล้วต่อยอดได้จะซื้อมา
อืม อืม
ถ้าซื้อมาแล้วคิดว่า ปักชำต่อไม่ได้ทำต่อไม่ได้ก็คือซื้อมาเพื่อศึกษาแบบต้นนี้
ครับ
พัดลี่ใช่ไหมคะ
ครับ
พัดลี่นี่มันเป็นผักชีฝรั่ง
ในผลิตอืม
มันเป็นผักชีฝรั่งคือเราซื้อมาเพื่อจะศึกษาว่าวิธีการขยายพันธุ์มันเป็นแบบไหนอันนี้ คือเราปลูกได้ในภาคของเราปลูกได้ดูแลได้สวย
ครับ อืม
เหมือนกันกับภาคเหนือ
ครับ
ค่ะ
ประมาณว่า ปลูกไปด้วยได้ความรู้ได้ศึกษาได้วิจัยไปด้วย
แล้วก็ซื้อมาเพื่อศึกษาแล้วก็ ใช่ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยโรสแมรี่ต้นนี้ก็คือว่าเราปักชำเองแล้วก็ปลูกเองดูแลเอง
อืม
ค่ะอันนี้เป็นการทดลองปลูกในดิน
ครับ แล้ว
ค่ะ
ผลเป็นยังไงคือ ดีอย่างต้องการ
ใช่ค่ะ
โอ้มีกุหลาบด้วยเนาะกุหลาบ
ใช่ค่ะอันนี้กุหลาบมอนแล้วก็กุหลาบ
โอ้
อันนี้คืนนี้อันนี้จะหอมสามารถทำชากุหลาบได้ค่ะ
โอ้ชากุหลาบ
ค่ะ
เป็นยังไงเนาะกินได้ไหม โอ้ชากุหลาบแล้วมันทำยังไงครับชากุหลาบ
ชากุหลาบเหรอคะส่วนใหญ่จะเอาไป ใส่น้ำร้อนเลย
เด็ด เด็ด
ค่ะเด็ดแล้วเราใส่น้ำร้อนใช่
เด็ดดอกมันไปเลย อ๋อ
มันจะมีวิตามินซีเยอะ
โอ้
อืม
รส
แก้หวัดได้นะ
อ๋อ
ค่ะ
เคยลองแล้วเคยเอาไปทด
หอมด้วย
โอ้น่าสน
แล้วมันช่วยแบบ ทำให้จิตใจเราผ่อนคลาย
โอ้
อืม
เนี่ยครับเป็นคนมีของจริงๆ <laughs> เป็นคนมีของและไอ อะไรนะที่ว่ากุหลาบมอญมันต่างกับกุหลาบนี้ยังไงครับ
กุหลาบนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะเอาไปไว้ร้อยมาลัยช่วงนี้ไม่ค่อยสวยเพราะว่าโดนฝนบ้างแดดบ้าง
อ๋อใช่ใช่โดนฝนโน้เนี่ย
แล้วก็
ร้อยมาลัยเนาะกุหลาบมอญโอ้
โดน ค่ะ อันนี้สำหรับร้อยมาลัย
ครับ
เพราะว่า รับทำงานฝีมือด้วยก็คือรับทำพวก
ครับ
บายศรีด้วยค่ะ
โอ้เป็นคนมีฝีมือ
คือทำหลายอย่างมาก
เออนี่ไง โอ้เห็นว่าทำเห็นทำอะไรอย่างเห็นป้ายตรงบ้านเป็นอกมด้วยใช่ไหม เป็นหรือเปล่าอะไรอะไรเกษตรนะเมื่อกี้นี่ป้าย
อันนี้เขายกให้เฉยๆเป็นฝ่ายเกษตร
เอายกให้เป็น ฝ่ายเกษตรอ๋อมันก็สม
ค่ะเขา ก็คือเขาตั้งให้นั่นแหละตั้งเป็นอุปโลกไปก็เออ
อ๋อ ครับ เห็นว่าเป็น
ก็เราชอบแบบนี้ของเราด้วยไง
อะไรนะยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ด้วยใช่ไหมครับ โอ้เป็นยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ของ
ไม่เราที่เราไปแบบนั้นคือเราอยากได้ความรู้
อ๋อสาเหตุที่เป็นยังสมาร์ทฟาร์เมอร์คืออยากได้ความรู้
ค่ะ ใช่
ครับอ๋อเป็นปีไหนครับ
ปี2563
ปีเป็นปี63เป็นยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ของจังหวัดสุรินทร์ปี63นะครับ
ใช่ไหม เออใช่มั้ง น่าจะ
สโลแกน
จำไม่ผิด
สวนเก๊กฮวยส่วยนานวนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ด้วย
อันนี้ช่วง อันนี้เพิ่งตัดไปเมื่อวันก่อนเอง
อันนี้คือ
หญ้าหวานค่ะ
โอ้ยาหวาน
สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็จะมีพวกโรสแมรี่พวกนี้ที่เราเอาไว้ปักชำ
เบาหวานโรสแมรี่โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับเยอะมากครับ
อันนี้ปูเล่
โอ้นี่เขาเรียกฟูเรฟ
ใช่ค่ะ แต่มันรกช่วงนี้หน้าฝน
ครับ หน้าฝนครับเป็นธรรมดาปกติทุกพื้นที่
ค่ะ
ถ้าหญ้าโลกนั้นหมายถึงว่าดินสภาพดินดีนะครับ สภาพดินดี หญ้าขึ้นได้ <laughs> นี่ครับ ให้ดูสุดยอดครับมีทั้งของกินไม้ประดับ
ค่ะ
ไม้สมุนไพร นะครับนี่ครับโอ้เห็นตรงนี้เป็นดินเพาะ นี่ครับ
อันนี้คือไปกวดมาจากวัด
อ๋อ
อันนี้เป็นดอกของต้นจามจุรีหรือต้นชำสาค่ะ
เป็น อ๋อต้นสามสา
ค่ะ อันนั้นก็จะเก็บไว้เป็นกระสอบเป็นกระสอบไว้ในส่วนนู้นเป็นใบค่ะ
สามสา สามชา อ๋อ
เก็บมาไว้สำหรับ
เอามาเป็นวัสดุเพาะ
ใช่วัสดุเพาะค่ะ
อ๋อ คุณสมบัติมันดียังไงครับ
ไนโตรเจนสูงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันทำให้ดินร่วนซุยดีด้วยค่ะ แล้วมันก็เป็นปุ๋ยที่อยู่ได้นาน
ครับ ครับ
มันค่อยๆย่อยสลายไปใช่ไหม
คือกรรมวิธีเอามาทำยังไงครับแนะนำ
ค่ะแล้วรากมันจะ
ได้ไหมครับ
แนะนำเหรอกรรมวิธีเหรอคะ
เว เวครับหลังจากได้มาแล้วเรา
อันนี้ก็มาวางไว้สื่อๆตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอามากองไว้เฉยๆ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะตามอัตราส่วนก็คือว่า
คือ ครับ
ใบสามสา5ส่วนกับปุ๋ย คอก1ส่วนค่ะ
ใบจามจุรีสามส่วน
3หรือ5
สามหรือห้า
5ส่วน
ห้าส่วน
ค่ะ
แล้วอะไรอีกนะครับ
แล้วก็ขี้วัว1ส่วน
ขี้วัวหนึ่งส่วนขี้วัวนี่เป็นขี้วัวที่
ที่แห้งแล้ว
แห้งนะครับ
ค่ะ
ที่แห้งหนึ่งส่วน
รดน้ำทุกวันแล้วก็กลับ ทุกกลับทุกวัน
อ๋อใช้แค่สองอย่างนี้ แล้วก็รดน้ำ
ใช่ค่ะ
กี่วันครับนะสามารถนำไปใช้งานได้
เป็นเดือนค่ะ เดือนหนึ่ง
อ๋อให้มันกลายเป็นไอ้นี่นะ
ค่ะ คือถ้าเกิดว่ามันมีขี้วัว แล้วก็เราต้องคอยกลับตลอดนะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เขาเข้าไปทำงานได้ค่ะ
ครับ อืมโอเคโอ้เนี่ยครับ โดยรอบๆเนี่ยก็มี ผลไม้นะครับ
ก็มีมะเขือ มีมะกรูด
ครับ
มีพริก มี ต้นเชียงดา มีกล้วย มีมะ กระท้อน แล้วก็ฝรั่ง
อ๋อเยอะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับไว้เก็บกิน
โอ้เนี่ยครับ
เวลาเราตื่นเช้าขึ้นมาเรา ไม่ได้ไปตลาดแบบพูดง่ายๆ แบบไม่มีกระตังติดกระเป๋าน่ะ
ครับ
เข้าสวนคือได้กับข้าว
เข้าสวนคืออ๋อเข้าสวนได้กับข้าวครับ
ค่ะ
มีเห็นด้านโน้นมีสระมีอะไรด้วยใช่ไหม
ตอนนั้นขุดเองค่ะ แต่ว่า
โอ้ขุดมือบอก
ขุดมือ
โอ้โหเนี่ยขอไปดูนิดนึงครับ
ขุดเองเลยคนเดียว
โอ้โหนี่ครับผู้หญิงแกร่งนะครับ ไปดู
แต่ ทีนี้ไม่ได้ลอก เพราะว่ามันทำงานหลายอย่างแล้วก็มันก็ไม่ค่อยจะนี่
ครับ ครับ
ในนี้ก็จะมีพวกผักบุ้งไว้เรามาเก็บไปผัดกินได้
อ๋อผักบุ้งนี่ครับเป็นสระขุดมือนะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับดูไว้เผื่อมีเป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับ พี่น้องมือใหม่ที่คิดว่า จะเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยว ถ้า มีพี่น้องที่ มือใหม่ที่ว่าอยากจะทำเกษตร อยากถ้ามีคำแนะนำ อยากจะแนะนำยังไงบ้างครับ
เราไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ
คิดอย่างตอนแรก
ครับ
ปลูกไว้กินก่อน ค่ะ ปลูกไว้เพื่อเก็บกินแล้วเราชอบกินอะไรหานั้นมาปลูก
ครับ
ค่ะ แบบผักกูด
ครับ
เนี่ยนะคะ แบบผักกูด เป็นคนที่ชอบกินผักกูดมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ
ครับ ก็คือชอบอันไหนก็จัดตัวนั้นก่อน
ค่ะ เพราะว่า
ครับ
ผักกูดอ่ะมันอยู่แถวภาคตะวันออกใช่ไหมมันไม่มีแถวนี้และเป็นคนที่ชอบกิน
ครับ
ก็เลยหามาปลูก ค่ะแล้วก็ขยายพันธุ์ไว้ทั่วสวนเลยนู่น คือมีมันว่างตรงไหนก็เสียบไว้ตรงนั้นค่ะแล้วก็รดน้ำปกติธรรมดา
ครับ
มันไม่ได้อยู่ตาม อะไรนะที่เขาบอกว่าต้องปลูกไว้ริมสระต้องปลูกไว้ริมน้ำไม่ใช่ไม่จำเป็น ค่ะแค่เรารดน้ำใส่แค่ขี้วัวแค่นั้นจบ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ชอบพวกผักพวกนี้เขาไม่ชอบเคมี
อืมชอบอินทรีย์ชอบ
นี่ใบสามสาที่เก็บมา
วิธีธรรมชาติเนี่ยครับ
ค่ะเก็บมาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้
ก็สุดท้ายครับให้ฝาก present แล้วก็ปิดคลิปให้ด้วยนะครับ
พรีเซนต์อันใด
ปิดท้ายว่าถ้ามีพี่น้องสนใจได้ติดต่อได้ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์นะครับหรืออยากขอคำแนะนำ ขอคำชี้แนะถ้าอยากเริ่มต้นหรือว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมที่ อยากซื้อผลผลิตทางการเกษตรสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ก็เข้าไปที่ Facebook นะคะปิยดาแจ่มเจิงค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็แชทมาคุยกันได้ถามกันได้ค่ะ
ครับ
ค่ะยินดีให้คำแนะนำ
ยินดีแลกเปลี่ยนนะครับ
ค่ะยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับผมครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอยู่แล้ว
ครับ
ชอบคุย
ชอบคุย
ไม่ได้โม้ <laughs> ชอบคุยเฉยๆนะคะ
<laughs> โอเคโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่แปรไว้
ค่ะ
ยังสมาร์ทฟาร์เมอร์จังหวัดสุรินทร์สวนเก๊กฮวยส่วยนานนท์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ